ผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้อยู่กับผม แก๊งเหล่าผี เหมือนเดิม อุ้ย ลืม ซึ่งวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คนคนเดิมผู้เอา skin ใครมาใส่ไม่รู้นะครับ ไหนน้องโชว์ skin ดิ ผมมองไม่เห็นอะนี่เหรอ
อยู่นี่
นี่ น้องผู้เอา skin ใครมาใครบ่รู้ น้องผู้เอา skin ใครมาใส่ ผมยังไม่รู้เลยน้องเอา skin ใครมาใส่ แต่ที่รู้ๆคือน้องไปตกแต่ง skin มาใหม่ เป็นแนวผีสิงไอผีดิบ ไป
เป็น
ไปไกลเลย
เป็นผู้หญิงไงเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
มีแมว มีแมว แมวติดตามหลังแมวฆ่า แมวฆ่าเหล็ก ฉันต้องการเข้าบ้านฉันละ บายเพื่อน
พี่วิน ผู้หญิงที่เป็นผี
ใช่แน่นอน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
ใครได้
ใครก็ได้เอาท็อตมาให้หน่อย ฉันไม่มีท็อตเหลือละ
แล้วก็ไม่มีฮอตเหมือนกัน
เอ้ยเพื่อนมาเอาท็อตนู่นฉันขายท็อตเพื่อน เดี๋ยวฉันให้ท็อตนายก่อนนะรอก่อน นี่ เอาท็อตไป แล้วก็ไปได้ชิวๆ ไม่ใช่บล็อกนี้บล็อกนี้นายเอาไปได้เลยเพื่อนจบฉันจะอุดด้วยไม้ฉันอยู่ในนี้ได้เวลาครับอุปกรณ์ใหม่เราน่าจะคว้าขวานควายอีกควันคึงคว้าคุณผู้ควมคว้าควายคุยขวมพูดควายคุณผู้ชมน่าจะบอกว่า พูดอะไรไม่เข้าใจ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะเอาพวกไม้ออกมาก่อน
อันดับไอ้ต้องวางบล็อกเหรอ
อันดับที่สองเราต้องเอาทรอชเอาเราออกมา เราเหลือถ่านอีกอันนึงก็คราฟได้อยู่ เปิดกล่องไกลๆดีน่ารำคาญเอาไป
มีไม้ไหม
รู้ไหมฉันทำท็อตได้ไงฉันเอาไม้ไปเผา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี
พี่วินมีไม้ไหม
วางท็อตไว้ตรงนี้
มันจะทำปักมันจะ
ทำไมเครื่องผมมันเห็นว่ามันดูมืดๆทำไมในบ้านผมมันดูมืดๆอ่ะ
แบบนี้
อ่ะปักท็อตให้หมดเลยอ่ะ มืดไม่มืดไม่รู้แต่เครื่องผมเห็นว่ามืด แสดงว่ามันก็มืดแหละ นี่แน่นี่แน่ เย้ฉันได้พอตเพิ่ม
แต่เมื่อน้องดูไม่มืดเลยนะ บ้านพี่วินอ่ะเห็นไหม
นายมีเหล็กอีกไหม
ไม่มีเลย
เอาเหล็กมา ไม่งั้นฉันจะเป็นฆาตกรค่ะ
ไม่มี ไม่เห็นไหมในตัว
ไปหาเหล็กมา
เราไม่ได้เอาเหล็กมาเลย ออกไปไกลๆ
ไม่ creeper มาระเบิดบ้านฉัน
อย่าทะเลาะกัน
ฉันต้องสร้างบ้านใหม่ หลังจากที่ creeper ระเบิด
วันนี้แม่จะเอาของน้องมาให้หรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไร
เปล่านายตกเอง
ตัวยังเนี่ย
ใช่ไหม
นี่แน่
นายตกเอง
นี่แน่ ไม่แน่ ตัวยังแน่ ตัวยังแน่ จะวางไว้งี้แหละ เฮ้ยไอ้ skeleton ตาย จะตายแล้ว อด
อะไร เจ้าซอมบี้ แมวช่วยซอมบี้ด้วย แมวช่วยฉันด้วย
ฉันไม่ใช่แมว
ซอมบี้
น้องก็เรียกพี่วินเหมือนเดิมดีกว่าไม่ต้องเรียกแมว
อี ช่วยด้วย
ไม่พี่ยังไม่ช่วยน้อง ตอนนี้พี่กำลังปรับปรุงปรับแต่งบ้านอยู่
เดี๋ยว
เราต้องปรับแต่งบ้านตรงนี้อีกนิดนึงจะได้เป็นบ้านไม้แบบสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบเลยเหรอ ไม่ดับด้วยเลย
อันดับแรกเราต้องทำกล่องแถวๆนี้
ผักกาดดองโรซ่าที่นาวินชอบเปรี้ยวๆเจอไหม
ไม่
ฮะจะทำให้กินกับขนมจีน สงสัยเขาลืมหยิบมาแน่ๆเลยน้องจีน อืม สงสัยเขาลืมหยิบมาแน่ๆเลย
โอเคคุณผู้ชมผมทำกล่องเรียบร้อยแล้วเราสามารถเปิดเก็บของได้ ซึ่งคนภายนอกก็สามารถเก็บได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราจะเก็บของที่ไม่สำคัญเก็บไว้ก่อน อันดับแรกก็พวกนี้ นี่ น้องห้ามขโมยของพี่นะ
ไม่ขโมยเรา ก็นึกว่าน้องเป็นโจรนี่ โจรมาของปล้น
ไม่ โจรมาของปล้นอะไรเรามันต้องโจร ปล้น ของไม่ใช่เหรอโจรปล้นของมา อะไรวะโจรปล้นของมา เดี๋ยวครับประตูอีกนะนิดนึงโอ้ มีไม้เพิ่มไหม ขอไม้เพิ่มสักอันสองอัน ผมต้องจัดของให้ดีหน่อยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาเหล็กไม่ ที่ขุดนี่ไม่ มาด้วยก็ได้ ทำไรอุดรูบ้าน อุดรูบ้านเหรอนี่ พี่จะมาอุดรูบ้านอย่างนั้นหรือ
มาทำบ้าน
มาดู ช่วยทำ
ไม่มีบล็อก
บล็อกไม้พี่ก็หมดละพี่เหลือบล็อกไม้อยู่แค่อันเดียวเองอะ เนี่ยพี่เหลือบล็อกไม้อยู่อันนึง กับบล็อก
อู้ครับปุ๋ยได้แล้ว
อ๋อเออใช่พี่เหลือบล็อกดินอีกด้วย
พี่น้องครับปุ๋ยได้แล้ว
โอเคเอาเป็นว่าน้องหลีเสียงด้วยแหละ
พี่น้องครับปุ๋ยได้แล้ว
นาทีเราต้องทำสูงอีกบล็อกหนึ่งเพื่อให้ creeper มันไม่สามารถเดินเข้ามาหรือว่า skeleton อะไรพวกนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตัดไม้กันดีกว่า น้องมีเตียงไหมถ้าไม่มีเตียงน้องออกจากเซิร์ฟไปก่อน อ๋อนี่ไงน้องมี
นี่ อยู่ด้านนอก
นอนนอนนอน ฉันจะนอนด้านในห้องฉันจะให้แกนอนด้านนอก
แล้วเดี๋ยวฝนตกเปียก
เราต้องทำอีกบล็อกหนึ่งประมาณนี้น้องเนี่ยเราต้องทำอีกบล็อกหนึ่งแล้วเราก็ทำหลังคา เอ๊ะเดี๋ยวถ้าจะทำอีกบล็อกหนึ่งงั้นเราขุดดินตรงนี้ไปเลยเพราะว่าเราไม่ใช้ดินตรงนี้แล้ว ดินที่ไอ้ creeper มันระเบิด ที่มีดินอยู่ไม่กี่อัน เดี๋ยวทางออกบ้านน้องจะเป็นทางไหนอ่ะ
ก็เนี่ย ตรงเนี้ย
งั้นเอาประตูในกล่องพี่ไปอันหนึ่ง หรือจะเอาไปเลยสองอันก็ได้ แล้วแต่
พี่น้องขอขวานได้ไหม
เอาไป เอ๊ะ เออเอาไปตัดไม้
น้องไม่มีขวานเลยน้องยังไม่ได้ค่ะขวาน
เฮ้ยเดี๋ยวออกมาไงอ่ะ อ๋อน่าจะมาเอาตรงนี้ โอ้ยเหนื่อยต้องมาขุด
ไปตัดไม้มาแป๊บ
ที่เหลือก็คือขุดย้ายหมดเลย เตียงด้วยขุดให้หมดเลย เราจะเอาบ้านแค่ตรงสูงสุด ก็ห้องน้องตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องน้อง
พี่น้องมาแล้ว จะทำบักเก็ต
ยูฮู
พี่น้องครับหวานได้แล้วไม่ต้อง
อะไร บ้านเราเป็นบ้านที่ดีนะเนี่ย เอาบล็อกทุกบล็อกมารวมกันภายในบ้านเดียว
ไม่ได้
เอ้ยแต่ตรงนี้ creeper มันเข้ามาได้ตรงนี้ ตรงนี้ดี บางทีอาจจะไม่ creeper อาจจะ
อะไร
creeper มันระเบิดพี่ตาย
เหรอ
โอ้โหแหว่ง
พี่เอาที่ขุดไป
บ้านแหว่ง
ต้องมีที่ขุดละ
อ้าวไม่นะอ๋อนึกว่าดาบหาย
เอาที่ขุด
ดาบไม่หายแต่ที่ขุดหายไปไหนแล้วเนี่ยพี่ อันไหนที่ขุดพี่ อ้าวที่ขุดพี่อีกอันหนึ่งหายไปไหน ที่ขุดเด็ก
ไม่ เนี่ย
ไหน เก็บไปเหรอ อยู่ไหนอะ อ๋อคนนู้น
นู่น
ต้องปีนอุปสรรคขึ้นไป ฝ่าฟันอุปสรรค ทุกๆอัน
อันนี้เป็นกระจก ไม่มีไม้
เอ้ยแต่อย่างน้อยก็ดีนะที่ creeper มันระเบิดอะเพราะว่าเราจะได้บล็อกดินไงแล้วก็เอามาสร้าง ไม่ต้องอุดรูตรงนี้หรอกห้ามคานปล่อยมันไว้ นี่ทำแค่2บล็อกนี้ก็พอละ
น้องกำลังขึ้นไป
เดี๋ยวอุดน้ำอุด
พี่วินขึ้นไปยังไงอ่ะ
ตรงนี้จะเป็นทางออกเข้า ไม่รู้อ่ะขึ้นไปไงไม่รู้ ที่หาทางต่อบล็อกก่อน บ้านเราจะใช้ทุกอัน
พี่วิน ไม่ต้องต่อบล็อกก็ได้มีตรงทางเนี้ยที่ ขึ้นมา
น้องเราจะใช้ทุกบล็อกให้ไม่ให้ไร้ประโยชน์เดี๋ยว น้องอย่าขึ้นไปนะ นี่น้องเราอุด
ตัว
น้องเราต้องอุดรูให้หมดเลยไม่ให้แบบ ซอมบี้เด็กเกิดหรือว่าแบบซอมบี้อะไรเข้ามาได้
ซอมบี้ผู้ใหญ่ด้วย
อุดรูเดี๋ยวซอมบี้เด็กมันเข้ามาพอซอมบี้เด็กมันเข้ามาฉันก็ขี้เกียจฆ่าพวกมันพอฉันขี้เกียจฆ่าพวกมันพอฉันฆ่ามันเสร็จปุ๊บฉันก็จะรู้สึกผิดเพราะฉันเป็นมอนเหมือนกัน ทำไม
ถ้าเราคือมอนเตอร์
ประตูบ้านพี่มันสูงไปหนึ่ง บ้านพี่มันสูงไปหนึ่งบล็อก
Like a Hellcat.
ใช่จริงด้วยบ้านพี่สูงไปหนึ่งบล็อก
พี่น้องขึ้นมาข้างบนแล้ว
ในเมื่อบ้านพี่สูงไปหนึ่งบล็อกเราต้องทำไงเราต้องขุดไปบล็อกหนึ่งแล้วก็วางเตียงก็จะได้มีพื้นที่กระโดด นี่ไง เอาประตูมีคนเอาประตูพี่ไป เอามา เดี๋ยว ใครวางบล็อกบนกล่อง พี่เปิดกล่องไม่ได้เข้าใจบ่ ทุบบล็อกบนกล่องออก เบี้ยเปิดของไม่ได้เอา ตอนนี้ไงประตู น้องพี่ขอประตูอีกอันหนึ่งหน่อย มีไหม
มี อีกตั้งหลายอันเลย
อันเดียวพออันเดียวพอ
ยิง
โอเค ปิง ถ้าเราได้แกะเยอะๆแล้วเราทำเป็นขนแกะดีกว่าเอ้ยทำมาเป็นพรมดีกว่า เอามาปู
แต่น้องได้ปุ๋ยอยู่แล้ว
นี่เนี่ย นี่จะเป็นห้องของนาคิน ผมไม่แน่ใจว่ามันสว่างว่าตอนนี้ผมหลีแสง เพื่อประหยัดแบต
พี่เอาไป มีขวานแล้ว ขวานยังไม่ได้ใช้เลย
มีประตูอีกอันหนึ่งไหมขอประตูอีกอันหนึ่งหน่อย
มีตั้งเยอะเลย
ขอเอามาหน่อย
Like a Hellcat.
พี่ควรย้ายกล่องมาไว้ด้านล่างดีป่ะ
ทิ้งมาให้เป็นกองเลย
โอ้โห คาบมาทำไมเยอะแยะ
ก็ไง คนมันรวยขนาดเนี้ย
อ่ะงั้นไปตัดไม้ให้หน่อย
ได้
โอ้ประตูครับมาทำไมเยอะแยะเราไม่ใช้เนี่ย ไม้แบบไหนก็ได้ขอแค่เป็นไม้ ตอนนี้เราไม่เหลือบล็อกละ
ไม้ธรรมดาเหรอ
เราไม่เหลือบล็อกละ
พี่เว้นไม้ธรรมดาเหรอ
ไม้แบบไหนก็ได้ เอ้ยเก็บสะสมแกะเอาไว้ เดี๋ยวเราจะทำพรม เก็บสะสมแกะ เก็บสะสมหมูด้วย ไม่หมูมันไม่ดรอปเนื้อ เจ้าอุดอุด
เดี๋ยวกลับไปบ้านนะ
เท่าที่จำได้พี่วางขนแกะไว้ตรงนี้นี่ไง พี่วางไว้ทำไมไม่รู้ คือตอนแรกไม่ได้ใช้ไงแต่ตอนนี้คิดว่าเฮ้ยเราเอาไปทำพรมดีกว่า เอ๊ะแกะ อ๋อไม่ใช่มันลูกธนู เอามาเยอะๆเลย
ที่บ้านเราก็มี
นี่ไงไม้
ต้นไม้อยู่นะ
นี่ไม้ ตัดเลย
มันจะมีหน้าที่
น้องมีหน้าที่ตัดไม้ ซึ่งพี่ว่าพี่ย้ายกล่องดีกว่า เดี๋ยวพี่จะย้ายกล่องลงมาด้านล่าง ซึ่งของในกล่องมันรกมาก
ประมาณนี้พอไหม
เยอะๆเลย
โอ้เยอะๆนี่น้องเหนื่อยตายแล้วนะ
โหเยอะๆเลยนะน้อง ปุ๊บปุ๊บ โอเคแล้วก็ใช้ไม้นี้
เดี๋ยวมานะ
อุด ไปเลย
นี่กด
ไป
ก่อน พี่วิน
มีคนเอาไม้มาให้แล้ว
ต้องขอ เอานี่ได้ไหม
อุ้ยเยอะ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 น้องเยอะอยู่
เพราะขวานพี่วิน
แค่นี้น่าจะพอละ มันเยอะมากเลย
เอาไป ขวานที่จะพัง
เอาไปเอาไปเอาไปไปไป
ขวานที่จะพัง
พี่ไม่เอาไม่เอา
ก็เนี่ยขวาน
พี่ต้องการอะไรอีกอะอ๋อพี่รู้แล้วพี่ต้องการอะไรพี่ต้องการเก็บของ
ก็ดีเลยนะ บ้านของเรา ดีมาก
ไม่ดีเลย
เยี่ยมยอดสัตว์
เพอพี่เปิดประตูทิ้งไว้
ตาม
creeper มันเข้ามาตุ้มเจ็ด
อีกหน่อยมันต้อง
อะไรก็ได้เปลี่ยนเป็นไม้ให้หมดเลยเนาะ
ก็หลังคาต้องใช้ไม้
หลังคาเราเอาเป็นไม้งั้นน้องเอาหินไปน้องเอาหินไป
ก็ดินหนาไม่ต้อง ดินก็ได้
งั้นถ้าน้องจะให้หลังคากับพื้นเป็นไม้น้องต้องไปหาแบบไม้เยอะๆเลย
โอเค
เราจะได้ทำบ้านไม้กันเราจะได้ไม่ต้องทำบ้านดินโง่
นี่ที่ทาง
ว้าว
ตกแต่งให้เป็นไม้อยู่
บ้านดินคือนอนอยู่ดีๆรู้สึกชื้นเป็นหวัดตาย
อะไร
นี่ไงนี่ไงปึ๊บ
creeper
เอ้ยอย่าให้มันระเบิดนะ
มันระเบิดตรงบ้านต้นไม้ตรงที่ต้นไม้เนี่ย โอ้ creeper ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ช่วยแต่ตัดไม้เนี่ย
ถ้ามันระเบิดแล้วแบบมัน drop ของ แบบครบทุกบล็อกเลยนี่น่าจะดีน่าดูเลยจะได้ไม้ด้วย ไม่นะฉันต้องเปลี่ยนไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ เอาเป็นว่ากำแพงบ้านไม่ต้องเปลี่ยนนะน้องกำแพงบ้านเอาเป็นกำแพงดินพอนะ
ก็มันง่าย
เออ
ถ้าเราจะเปลี่ยนกำแพงก็เปลี่ยนง่าย
ไม่ใช่อะไรหรอกเปลืองไม้เปลืองไม้ กำแพงบ้านเอาเป็น ดิน ส่วนไอ้นี่เอาเป็นไม้หลังคา
ด้านล่างอ่ะ
กำแพงเอาเป็นดินแต่ถ้าเกิดเป็นห้องอ่ะเช่นห้องของน้องกับห้องของพี่อ่ะจะเอาเป็น ไม้ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นดิน
พี่วินเราด้านล่างอ่ะด้านล่างของพื้นอ่ะ
ด้านล่างพื้นเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นไม้ อันดับแรกคือเราต้องหาไม้เยอะๆเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นเป็นไม้กัน
เจอไม้ตรงนี้
ตรงนี้มี
แต่พอเห็นชื่ออยู่พอเห็นชื่ออยู่
ตรงนี้ฉันต้องเปลี่ยนเป็น หิน ไม่ นายจะลงมาทำไม ใครก็ได้ไปหาไก่ให้หน่อย ไก่หรืออะไรก็ได้นี่หิวแล้วตอนนี้ หลอดอาหารเหลือ3หลอดพี่ออกไปล่าไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ยน้องดูเนี่ยขนาดพี่กดวิ่งแล้วเนี่ย กดวิ่งแล้ว มีไก่ไหม
ไม่มีเลย
พี่ไปออกล่าเองก็ได้ ได้เวลาออกล่า ผมจะออกล่าเฉพาะตอนกลางคืนเพราะ อะไรไม่รู้หรอกคนปกติเขาจะออกล่าตอนเช้าแต่ผมจะออกล่าตอนกลางคืน เอาเป็นว่าทำให้สมจริงเหมือนปีศาจแล้วกันปีศาจมันชอบออกล่าตอนกลางคืนใช่ไหมล่ะ น้อง มันตอนมืดแล้วน้องได้เวลาออกล่าเร็วๆ เป็นปีศาจจริงปะเนี่ยไม่สมก็เป็นปีศาจเลย เป็นปีศาจมันต้องออกล่าไม่ใช่เหรอ ทำไมน้องไม่ออกล่าสักที
เราอยู่ที่ล่างอ่ะ
อะไรปีศาจมันต้องออกล่านะ
พี่วินไอ้ดาบน้องอ่ะ
ไม่ตีไม่โดนเลยสัก นั่นแหละสวย
พี่เก็บดาบอ่ะ
นายคินเป็นปีศาจจริงปะเนี่ยฮะ นายคินเป็นผีจริงปะเนี่ย
เป็น
แล้วทำไมเป็นผีแล้วไม่ออกล่าตอนกลางคืนอ่ะ มันจะตายแล้ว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 ไปล่ามั่งดิ พี่ออกล่าเหลือเลือดหนึ่ง
นี่ดาบน้องน้องวุตา ตาครับดาบมา ว่าไงครับว่าไง
นายคิดแล้วเมื่อไหร่นายคินจะไปออกล่าเนี่ย
เฮ้ยเกเล็ก
คือผมจะเน้นไปทางสมจริงมากกว่าก็คือผมเป็นปีศาจใช่ป่ะเราต้องออกล่า อ่ะ ออกไงดีวะเนี่ย มันจะติด
เจ้า มาเป็นเต็มลวด ช่วยด้วยพี่วิน
น้องมาเอาของของน้องคืนไปก่อนไป
คืนไม่ได้ น้องคาสเกเลตันก่อนนะ เดี๋ยวที่บ้านหน่อย
ก็ ขอบคุณที่ฆ่าฉันไอ้แมงมุม ไอ้แมงกุจี แตก
มันไต่สไปเดอร์แมนได้เลย
เดี๋ยวเอาของของน้องคืนไป เป็นปีศาจนี่ก็ไม่ได้ว่าจะดีนะที่ออกล่าตอนมืดอะ โอ้โหผีมาเต็มเลย แล้วไม่ใช่ผีแบบของจริงนะผีแบบของแท้เลย ไม่เขาไม่ได้เรียกกันว่าของจริงเขาเรียกว่าของแท้แน่นอนเลยคุณผู้ชม ทำไมเตียงน้องมัน บอกว่าอยู่ใกล้มอนตลอด ฮัลโหล Come on man เครื่องนี้ผมเล่นเครื่องน้องอยู่นะ อยู่ใกล้มอนใช่ไหม ปิดซะเลย เปิด นายคีนพี่คิดว่านะเราเปลี่ยนไอเดียดีกว่า เราจะไปออกล่าตอนเช้ากัน
ได้ น้องขอบอกหน่อยคือแท็บเล็ตพี่วิน เปลี่ยนไปอ่ะก็คือแท็บเล็ตมันค่อยๆใหญ่ขึ้น อย่างกระเดือฮักไง
นายคีนไป
ตรงไหน
ไม่หมายถึงว่าไปด้านนอกหมายถึงในเกม นายคีนพี่คิดว่านะ
กินขนมจีนกับแม็กกี้ไหม
No No นายคีน
จะไปนู่นกันแล้วนะ
นายคีนพี่
ยายไปฉีดยานะ
นายคีนนายคีน
อืม
พี่คิดว่านะการออกล่าตอนเช้ามันดีกว่าตอนมืดมากเลย
พี่วินมีอาหารไหมดูดิ
ไม่ โอ้โหลดแค่นิดเดียวไม่ต้องเอาอาหารหรอก ไม่รู้เรื่อง ลดแค่นิดเดียวไม่ต้องอาหารหรอก
ว่าไง ว่าไง ว่าไงว่าไงว่าไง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  เร็วๆเดี๋ยว
เอาไปกินมันกินได้นะแต่มันหลอดอาหารไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่
ผมจะติดเลือด
วัวฉันมีวัว เฮ้ยพวกมอน ไอ้พวกแกฆ่าฉันทำไม อ๋อสงสัยมันเห็นว่าผมไปพวกมันผมอยู่ตรงแสงได้ ใช่ผมอยู่ตรงแสงได้เพราะผมเป็น monster
พี่ต้องหลบอยู่ตรงนี้แหละ
ที่ไม่ได้เป็น monster
สบายดี
ผมคือ monster ที่ไม่ใช่ monster อ่ะเข้าใจไหม เป็น monster ที่ไม่ใช่ monster อ่ะ ยำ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 
ไม่เจ้าน้องเจ้าน้องเจ้าน้อง
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนกับ พวกเราเหล่าผีสิง บาย เดี๋ยวไปต่อ EP หน้า บาย
ไม่ใช่ได้โอเค
Dreamers finally wake up. Don't wake me, I'm not dreaming. Don't wake me, I'm not dreaming. Past lives could never hold me down. Lost love, sweeter when it's finally found. I've got the strangest feeling.